สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เสียงไม่อาจจะเบานะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายเนาะ เป็นหวัดนะคะ ก็ถ้าหากว่าเสียงเบาก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ จะได้ ได้ยินได้อย่างชัดเจนนะคะ เสียงมันอาจจะอู้อี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ คุณคือชาวธาตุดินเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบใบค่ะ อดีตนะคะ ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สอง ไม้เท้าค่ะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ และใบที่สามได้เป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อาจจะคุยกับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร น่าจะไป เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับไปรับรู้รับทราบแหละนะ ว่า คนที่คุณดิวอยู่นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมเยอะแยะนะคะ เป็นคนน่าสนใจ เป็นคนของประชาชนแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ มี เขาเรียกว่า มี มี นิสัยใจคอที่ เอ่อ เขาเรียกว่า friendly นะคะ กับทุกๆคนเนาะ รักทุกๆคนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือนะคะ ในเรื่อง ในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ คนที่เราชอบเขา เขาก็ไม่ชอบเรา หรือคนที่เราไม่ได้ชอบเขา เขาก็อาจจะมาชอบเราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ไม่ได้นะคะ คอมมิตเมนต์ใดๆนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นความรักที่ ความจริงถูกเปิดเผยออกมาว่านะคะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมานานนะคะ มันกลับไม่ได้เติมเต็มนะคะ มันกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ล่องลอย เป็นความสัมพันธ์ที่ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ มันก็เลยมีหน้าไพ่ของนะคะ เอ่อ The Lover เข้ามาแบบนี้นะคะ คือไม่รู้สึกว่า ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อคนรอบข้างมากๆนะคะ เป็นคน แบบเหมือนกับเป็นคนสาธารณะ เออ เราชอบเขาก็มีคนอื่นมาชอบเขาเช่นเดียวกัน แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองว่า ทุกคนต้องชอบเขา ทุกคนต้องรักเขา ทุกคนต้องตามใจเขา อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์แนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ใบที่สองเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ และใบที่สามค่ะเป็นไพ่แปดดาบนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม หรืออาจจะคุยกับชาววันจันทร์ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีเราคนเดียวอยู่ในนั้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตนะคะ ตัวคุณนะคะจะรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอยากหาคำตอบนะ ว่าทำไมนะคะ เขาถึงทำกับเราแบบนี้ได้ ว่าทำไมเขาถึงให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้นะคะ ทำไมถึง ความสัมพันธ์นี้ถึงรู้สึกอึดอัด เปิดเผยไม่ได้นะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ทั้งๆที่ตัวเราเนี่ยก็พร้อมที่จะ มีอนาคตร่วมกันกับเขา บางชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนมองไปถึงอนาคตถึงขั้นแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แต่งงานมีลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นะคะ The Moon ค่ะไม่ชัดเจน คลุมเครือนะคะ แปดไม้เท้า เอ้ย ขอโทษค่ะ แปดดาบนะคะ มืดแปดด้านเลยนะคะ เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ใน ใน ในตอนนี้ ณ ตอนนี้ แล้วก็มองไม่เห็นอนาคตด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ มันจะ ไม่รู้สึกว่า มันมันจะเป็นช่วงระยะหนึ่งอะที่ที่เราจะรู้สึกแบบ หวาดระแวงผิดหวังเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึกแบบ มองไม่เห็นทางออกในความสัมพันธ์นี้เลยแบบนี้ค่ะนะคะเนาะอันนี้ก็คือสถานการณ์แนวโน้มนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะหรือว่าชาวสองเนาะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากหรือว่าระแวงคู่นะคะเพราะว่าการอ่านดวง ผ่านช่อง YouTube มันยังเป็นดวง general อยู่นะคะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมมันจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะใบที่สองค่ะเป็นไพ่ Temperance และใบที่สามเป็นไพ่สามถ้วยนะคะเออขอโทษค่ะสามไม้เท้าค่ะ คิงถือถ้วย Temperance สามไม้เท้าชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรืออาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ว่าไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนคนนั้นน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับกันอยู่นะคะอาจจะมีคำพูดดีๆจากเขาหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะจะต้องเป็นฝ่ายยอมที่จะรอเขาอยู่ตรงนี้นะคะตัวเขาอาจจะไปไปกลับกลับกับคุณหรือว่าอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรอนะคะทำให้คุณเต็มใจที่จะรอเขาตรงนี้นะคะเนาะเขาจะยังไม่ปล่อยคุณไปค่ะเขายังอยากที่จะถือคุณและในขณะเดียวกันก็จะถือ คนอื่นๆ ไว้ในชีวิตเขาเขาไม่อยากที่จะเสียเสียใครไปทั้งนั้นและไม่อยากที่จะเลือกใครทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเอาคำอนาคตนะคะตัวคุณก็ยังไม่หลุดพ้นค่ะนะถ้าหากว่าคุณยังฟังคำหวานนะคะยังยัง เขาเรียกว่าอ่อนไหวไปกับ คำโน้มน้าวจิตใจของเขาเล็กๆน้อยๆที่เขาทำให้นะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบได้เป็นไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญใบนี้นะคะเป็นตัวแทนของคนที่ เอ่ออยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองประมาณว่าโสดหล่อสวยและรวยมากอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ไม่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้เข้ามาบอกว่า ตัวคุณน่ะเป็นคนที่น่าหลงใหล เป็นคนที่น่าอิจฉา เป็นคนที่คุณมีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นที่ต้องเอาความสุขของตัวเองไปผูกติดกับใครนะคะ ตัวคุณสามารถที่จะสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้คุณจะไม่มีเขา คุณก็มีความสุขดีในในทุกๆช่วงชีวิต ในทุกๆการกระทำ ในทุกๆเรื่องราวของชีวิตนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างความสุขได้ด้วยตัวได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร อีกอย่างหนึ่งการที่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง มองเห็นถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ มันจะเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่จะดึงดูดคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความสุขของตัวเองเนี่ยไปยึดติดผูกติดกับใครที่เขาไม่ได้มองเห็นค่าของคุณ เพียงคนเดียวนะคะ ตรงนี้อย่ายอมแลกกับแค่ความสัมพันธ์ คลุมเครือกับแค่ความสัมพันธ์ที่ไปไปกับกลับกับแค่ความสัมพันธ์แบบความสุขครั้งคราวที่เขา มีให้นะคะ ตรงนี้เนาะก็ แล้วแต่คุณที่จะตัดสินใจนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้เมย์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ